ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ใช้ตอนนั้นผิวหลังเซรั่มค่ะ ใช่ค่ะ พี่พีท
โอ้หนูก็ทำแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ
เลิกเล่นก็ได้
ตอนที่มันยกขาขึ้นมาทำท่าไง
เราต้องนอนลงไปอย่างนี้ แล้วมันก็จะเหมือนแบบเอาพุงขึ้นมา มันต้องใช้ความพยายามมากเลยนะจริงๆ เราต้องแบบ อย่างเงี้ย เมื่อกี้
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ